นี่ไม่บง
นี่นิ้วโป้งค่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน
อยู่ไหนนิ้ วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน ไปคอซะ
อยู่นี่ค่ะ
ไป ดูนี่ซะสวัสดี
สุขสบายดีลือ
ให้สาวสุขสบายดีปะสวัสดี
เอ้า
ไปก่อนนะ
เขาต้องไปก่อนแล้วค่อยสวัสดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1
มีเท่าไหร่
1 1 2ไม่ออก
น้องอยู่ในนั้นเหรอ
ไม่อยู่ในนั้นมาเร็วแต่แล้วน้องเปิดประตูให้ มาเร็ว
ค่ะ
มาเร็วเดินมาเร็วแม่
เอาเปิดประตู
เปิดตัวแล้วแม่เข้ามาเร็ว
โอเค เข้าไปแล้วนะคะ
โอเคโอเคเหยียบเลย เดี๋ยวน้องปิดประตูแล้วนะคะ น้องปิดเป็นแล้ว
เปิดประตูอีกแม่จะออกไปอีกเนี่ย
โอเคไปต้นนั้นนะคะ แม่ไปต้นนั้นนะ
โอเคค่ะ
ออกไปเร็ว
ออกไปแล้วนะ
แม่
โอ้ย
ไปดูต้นนั้นนะแม่
ค่ะ
ไปเลยไปนั่งไปดูบู <laughs> แม่ข้าไปอีกไหม แม่ข้าไปอีกไหม
เดี๋ยวค่อยเข้าอีก แต่ว่านาราต้องออกมาก่อนตอนเนี้ย
โอเคโอเค